สวัสดีครับ ผมนายพัสุธรยะอาลี จากแผนก เอฟ คิว ซี ผู้สมัครหมายเลขหนึ่ง ปฏิบัติตามกฎช่วยลดอุบัติเหตุ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับผม นายนิรันดร์ ลีพรหมมาจากแผนก พี แอล หนึ่งครับ ผู้สมัครคณะกรรมการความปลอดภัยหมายเลขสองครับ รู้จริงรู้แน่จึงแก้ไขครับ ผมครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนิชาภายุบลชู จากแผนก packing ค่ะ ผู้สมัครคณะกรรมการความปลอดภัยหมายเลข สาม นโยบาย อันดับหนึ่งความปลอดภัย อันดับต่อไปผลผลิต ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายประยอดใจดี จากแผนก เอฟ เค เอส ผู้สมัครคบอหมายเลข ห้า ใส่ใจสักนิดชีวิตจะปลอดภัย วันที่ ยี่สิบสาม มีนา เข้าคูหา กาเบอร์ ห้า ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อนางสาวศิริธรมาดี มาจากแผนก พี คิว ซี ผู้สมัครคณะกรรมการความปลอดภัย หมายเลขหก นโยบาย มีสติ มีวินัย ใส่ใจหน้าที่ อุบัติภัยไม่มี ทุกชีวิตปลอดภัย ขอฝากเบอร์หกไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ พี่น้องชาวเอเพ็กทุกคนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายวังไพคะสีทอง อยู่แผนกไดพีเอ ผู้สมัครคณะกรรมการความปลอดภัยหมายเลขเจ็ด นโยบายป้องกันก่อนเกิดเหตุ สังเกตก่อนเกิดภัย รักษาระเบียบวินัย ความปลอดภัยต้องมาก่อนโปรดเลือกหมายเลขเจ็ดครับผม
สวัสดีครับ ชื่อชลินรัตน์ผลเหลือมาจากแผนก packing ผู้สมัครคณะกรรมการความปลอดภัยหมายเลข แปด นโยบายตรวจสอบทุกอย่างให้รอบคอบก่อนลงมือทำนำความปลอดภัยสู่พนักงานทุกคนเลือกเบอร์ แปด ครับ
สวัสดีครับ ผมนายสัญญาแดนาบัว จากแผนก cutting ครับ ผู้สมัครคณะกรรมการความปลอดภัยหมายเลขเก้า รู้ทันภัยห่างไกลอุบัติเหตุไม่มีเหตุไม่เกิดภัยกับเอเพ็กครับผม
สวัสดีครับ ผมชื่อพิษณุพงษ์มิ่งคำมาจากแผนก Inner B ผู้สมัครคณะกรรมการความปลอดภัยหมายเลขสิบ นโยบายซื่อสัตย์เสียสละ พร้อมสร้างความปลอดภัยให้เพื่อนร่วมงาน
สวัสดีครับ ผมนายภูริพัฒน์จันทาจากแผนกโซเดอร์มาร์คเป็นผู้สมัครคณะกรรมการความปลอดภัย หมายเลข สิบเอ็ด อยากจะขอเป็นตัวแทน เพื่อสร้างความปลอดภัยในการทำงาน สำหรับพี่น้องชาวเอเพ็กทุกคน เพราะความปลอดภัยไม่ได้เกิดขึ้นได้จากโชคช่วยครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมนายกฤษดาบุญคาแผนก แอล ไอ ไอ นะครับ ผู้สมัครคณะกรรมการความปลอดภัยหมายเลข สิบสอง นะครับ ก่อนทำควรตรวจดูให้มั่นใจหลักความปลอดภัยคือหัวใจการทำงาน ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมนายอภิชัยหงทองจากแผนก บี อาร์ ผู้ลงสมัครคณะกรรมการความปลอดภัย หมายเลข สิบสาม ทำงานตามขั้นตอน อุปกรณ์ต้องพร้อมใช้ เสริมสร้างความตั้งใจเพื่อความปลอดภัยในการทำงาน
สวัสดีครับ สุกัญญาผู้มาลี ตัวแทนแผนก แอล ไอ บี รับฟังดูแลช่วยแก้ไขเพื่อความปลอดภัยของทุกคนเบอร์ สิบสี่ ครับ
สวัสดีครับ ผมนายสงกรานต์เงียมผักแว่นแผนก store ผู้สมัครคณะกรรมการความปลอดภัย หมายเลข สิบห้า นโยบายของผมคิดก่อนทำจำใส่ใจปลอดภัยไว้ก่อนขอให้พี่ๆน้องๆทุกคนโปรดเลือกผมด้วยนะครับ ผมจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุด ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ชื่อนางสาวกชกรนครไอภูมิมาจากแผนก แอล ไอ เอ ครับ ผู้สมัครคณะกรรมการความปลอดภัยหมายเลข สิบหก ครับ นโยบายปฏิบัติงานตามกฎลดความเสี่ยง เลี่ยงอุบัติเหตุด้วยความใส่ใจ ปลอดภัยเมื่อสวมใส่อุปกรณ์ พี พี อี ครับ อุบัติเหตุจะไม่เกิดอยู่ที่ตัวเราครับผม ฝากเบอร์ สิบหก ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายชลาวุฒิแสงแก้ว แผนก inner ผู้สมัครคอปอหมายเลข สิบเจ็ด เสี้ยวแห่งวินาที ไม่ยั้งคิดอาจเสียใจตลอดชีวิต ช่วงเวลาที่เหลือ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายณรงค์ศักดิ์วงคำแผนก inner ผู้สมัครกรรมการความปลอดภัย หมายเลข สิบแปด ช่วยรับผมไปพิจารณาด้วยครับ เบอร์ สิบแปด นะครับ
สวัสดีครับ ผมนายปฐมพัฒน์แสงธนู จากแผนก เอ็ม อาร์ ไอ ตัวแทนผู้สมัครคปอหมายเลข สิบเก้า สโลแกนของผมคือ ห่วงใยใส่ใจความปลอดภัยต้องมาก่อน เบอร์ สิบเก้า ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมนายสุชาติแซ่เตียนะครับ ตัวแทนจากแผนก คิว ซี นะครับ ผู้ลงสมัครหมายเลขเบอร์ ยี่สิบ นะครับ สโลแกนนะครับ จริงจังจริงใจปลอดภัยไปด้วยกันนะครับ ยี่สิบสาม มีนาคมนี้ครับ สแกน คิว อาร์ Code ครับ เบอร์ ยี่สิบ นะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมนายภูวนายแก้วกูลมาจากแผนก inner ผู้สมัครคณะกรรมการความปลอดภัยหมายเลข ยี่สิบเอ็ด กาลเวลาคือความปลอดภัยของพนักงานทุกคนครับ
สวัสดีครับ ผมนายชัยกมลเพียสา ผู้ลงสมัครหมายเลข ยี่สิบสอง แผนก packing สโลแกนของผมคือ รู้กฎมีวินัยเน้นความปลอดภัย ตั้งใจในการปฏิบัติงานครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมนายปัญญาวุฒินายพัฒน์แผนก เอฟ จี ผู้สมัครคณะกรรมการความปลอดภัยหมายเลข ยี่สิบสาม นโยบายใจรักในความปลอดภัยจะห่างไกลจากอุบัติเหตุช่วยเลือกด้วยนะครับ เบอร์ ยี่สิบสาม
สวัสดีครับ ผมชื่อนายพนุวิทย์สัจบาลแผนก packing ผู้สมัครคณะกรรมการความปลอดภัย หมายเลข ยี่สิบสี่ รอบคอบมีสติมีวินัย ใส่ใจขั้นตอนการทำงาน คือพื้นฐานของความปลอดภัย
สวัสดีครับ ผมนายธินกรลาธา แผนก ไอ เอ จี ผู้สมัครคณะกรรมการความปลอดภัยหมายเลข ยี่สิบห้า นโยบายปฏิบัติตามกฎช่วยลดอุบัติเหตุ ผมครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายอรัญสงวนงามแผนกไดฟิล์มซีผู้สมัครคณะกรรมการความปลอดภัย หมายเลข ยี่สิบหก ขอเพื่อนๆเลือกผมด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ผมนายธนวัฒน์รัตนอารีกุล อยู่แผนก ซี พี พี ผู้สมัครคณะกรรมการความปลอดภัยเบอร์ ยี่สิบเจ็ด ฝึกจิตสำนึกตระหนักถึงความปลอดภัย ดูแลและใส่ใจความปลอดภัยของพนักงานทุกคน ผมขอฝากเบอร์ ยี่สิบเจ็ด ไว้ในใจพี่น้องชาวเอเพ็กทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมวุฒิพงษ์จันนนท์แผนก เอฟ คิว ซี ผู้สมัครคณะกรรมการความปลอดภัย หมายเลข ยี่สิบแปด มีระเบียบมีวินัยใส่ใจเพื่อนร่วมงาน เป็นมาตรฐานของความปลอด
สวัสดีครับ ผมนายณรงค์ พลหนองคูณ แผนก เอ็ม อี ผู้เข้าสมัครคปอ หมายเลขเบอร์ ยี่สิบเก้า ความปลอดภัยคือหัวใจในการทำงาน
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรัตนาหุ่นชื่น มาจากหน่วยงาน คิว เอ แผนก โอ คิว ซี ผู้เข้าสมัครคณะกรรมการความปลอดภัย หมายเลข สามสิบ นโยบายของดิฉันนะคะ สร้างจิตสำนึก ฝึกให้เป็นนิสัย อุบัติเหตุลดลงได้ ความปลอดภัยเป็นที่หนึ่ง วันนี้ขอโอกาสเป็นส่วนหนึ่งในการยกระดับความปลอดภัยให้กับเพื่อนพี่น้องชาวเอเพ็กทุกท่านด้วยนะคะ เลือกเบอร์ สามสิบ ค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายพัฒนชัยภูริสุม มาจากแผนก เอฟ จี ครับ ผู้สมัครคณะกรรมการความปลอดภัย หมายเลข สามสิบเอ็ด นโยบายของผมคือใส่ใจวันละนิดชีวิตจะปลอดภัย วันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมนี้อย่าลืมนะครับ เข้าคูหากาเบอร์ สามสิบเอ็ด ครับ
สวัสดีครับ ผมนายปรีชาลีราชแผนก พี แอล บี ผู้สมัครคณะกรรมการความปลอดภัย หมายเลข สามสิบสอง นโยบาย ป้องกันก่อนเกิดเหตุ สังเกตก่อนเกิดภัย มั่นใจลงมือทำ อย่าลืมเพื่อนๆพี่ๆเลือกผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมนายพิชิตดียิ่ง แผนก cutting ผู้สมัครคณะกรรมการความปลอดภัย หมายเลข สามสิบสาม นโยบายใส่ใจสักนิดชีวิตจะปลอดภัยครับ
สวัสดีครับ ผมนายวิชิตเพศหงษ์แผนกไดฟิล์มบีผู้สมัครคณะกรรมการความปลอดภัย หมายเลข สามสิบสี่ รักชีวิตรู้จักคิดถึงความปลอดภัย ขอบคุณครับ
รักครอบครัวรักชีวิต คิดสักนิดถึงความปลอดภัย สวัสดีครับผมนายสุขทองทิพทีแผนก drilling ผู้สมัครคปอหมายเลขสามสิบห้าหนึ่งเสียงของคุณนั้นมีค่ายี่สิบสามมีนากดเลือกเบอร์สามสิบห้าเด้อครับพี่น้องผมครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุจิตรางามจันทร์จากแผนก ไอ คิว เอ นะคะ ผู้สมัครคณะกรรมการความปลอดภัยหมายเลข สามสิบหก นโยบายนะคะ คุณภาพควบคู่ความปลอดภัย มุ่งมั่นตั้งใจเพื่อความปลอดภัยของพนักงาน เอ เพ็ก ทุกคน ยี่สิบสาม มีนาคมนี้นะคะ สแกน คิว อาร์ Code อย่าลืมเลือกเบอร์ สามสิบหก ค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายดัสกรแสงกา แผนก drilling ผู้สมัครคณะกรรมการความปลอดภัย หมายเลข สามสิบเจ็ด ป้องกันก่อนเกิดเหตุ สังเกตก่อนเกิดไฟ รักษากฎระเบียบวินัย ความปลอดภัยต้องมาก่อน ดูแลสอดส่อง ปกป้องและแก้ไข เรื่องความปลอดภัยไว้ใจผมครับ
สวัสดีค่ะ นางสาวรุ่งทิพย์แผงสาตาแผนก packing ค่ะ ผู้สมัครผู้สมัครคปอหมายเลข สามสิบแปด เน้นความปลอดภัยใส่ใจคุณภาพขอเพียงไม่ประมาททำงานอย่างปลอดภัย
ครับ สวัสดีครับ ผมศาสดาวุฒิบรรเทาทุกข์แผนก จี เอ ผู้สมัครคณะกรรมการความปลอดภัย หมายเลข สามสิบเก้า เริ่มต้นลงมือทำมันจดจำในสิ่งที่แก้ไข ก้าวหน้าและก้าวไปจงเชื่อมั่นผมเบอร์ สามสิบเก้า ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายดากี้ตุ้มทอง แผนก วี ซี วี คัต ผู้สมัครคณะกรรมการความปลอดภัยหมายเลข สี่สิบ นโยบาย คิดก่อนทำมองทุกอย่างให้รอบคอบ คิดถึงความปลอดภัยและทำอย่างมีสติ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายทศพลงามงอน จากแผนก พี แอล เอ ผู้สมัครคณะกรรมการความปลอดภัยหมายเลข สี่สิบสอง นโยบายครับ หัวใจคืองาน พื้นฐานคือความปลอดภัย ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมนายมงศักดิ์รอดปนะ แผนก routing ผู้สมัครคณะกรรมการความปลอดภัยหมายเลข สี่สิบสาม ครับ รักตัวเองรักความปลอดภัยใส่ใจในความไม่ประมาทครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนายจิรวัฒน์พานิชวิริยากุล จากแผนก โอ คิว ซี ค่ะ ผู้ลงสมัครคณะกรรมการความปลอดภัยหมายเลข สี่สิบสี่ มีสติไม่ประมาท ปฏิบัติตามขั้นตอน ดับเบิลยู ไอ โอ ไอ เรา เอ เพค ร่วมใจสวมใส่อุปกรณ์ พี พี อี เลือกเบอร์ สี่สิบสี่ กันเยอะๆนะคะ
สวัสดีครับ ผมนายชัยพรพินเนียม แผนก พี แอล สอง ผู้สมัครคณะกรรมการความปลอดภัยหมายเลข สี่สิบห้า กล้าคิด กล้าทำ กล้านำเสนอ ยี่สิบสาม นี้ฝากเบอร์ สี่สิบห้า ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายวิสรุตชารี แผนกโซเดอร์มาร์ค ผู้สมัครคณะกรรมการความปลอดภัยหมายเลข สี่สิบหก ความปลอดภัยไม่ใช่โชคช่วย ความซวยไม่ใช่เวรกรรม ตรวจตราไตร่ตรอง ใช้ปัญญานำย่อมนำสู่ความสำเร็จ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมนายวิโรจน์กั้งเส้ง เป็นตัวแทนผู้สมัครคปอหมายเลข สี่สิบเจ็ด นะครับ เป็นตัวแทนจากแผนก Routing ที่ผมมาสมัครในวันนี้เพื่อจะสานต่อ งานจากคปอชุดเก่าที่หมดวาระลงไป ผมจึงขอ ฝากพี่น้อง ชาวเอเปกทุกคน ร่วมใจกันเลือกเบอร์ สี่สิบเจ็ด สโลแกนของผม มองทุกอย่างให้รอบคอบก่อนจะลงมือทำ ทำทุกอย่างให้ปลอดภัยจะห่างไกลอุบัติเหตุ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมนายมานิตศิวรกุล เจ๋งครับ ชื่อเล่นจากแผนก โอ เอส พี ครับ ตัวแทนคปอครับ เบอร์ สี่สิบแปด นะครับ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ช่วยเลือกด้วยนะครับ เราอยู่ด้วยความไม่ประมาทและปลอดภัยนะครับ ไม่ต้องแฝนพระดี อยู่อยู่ด้วยความไม่ประมาท ฝากไว้ให้คิดนะครับ พี่ๆ ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมนายอารัน จิตุประจารแผนก คิว เอ ผู้สมัครคณะกรรมการคบหมายเลข สี่สิบเก้า ทำงานด้วยความปลอดภัย ดูแลใส่ใจเพื่อนพนักงาน วันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ เบอร์ สี่สิบเก้า ครับผม ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมนายสุริยาพรหมบรรใจแผนก packing ผู้สมัครคณะกรรมการความปลอดภัย หมายเลข ห้าสิบ สโลแกนผมคือใส่ใจสักนิดชีวิตจะปลอดภัย อัคคีภัยทำลายทุกอย่าง ผมขอฝากเบอร์ ห้าสิบ ไว้ในอ้อมใจของพี่น้องชาวเอพิกทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมนายกองทัพชูวงศ์จากแผนก Marking C ผู้สมัครคณะกรรมการความปลอดภัยหมายเลข ห้าสิบสอง นโยบายเป้าหมายของงานที่ทำไม่ใช่มุ่งผลกำไร แต่มุ่งได้เกิดความปลอดภัยต่อสุขภาพจิตใจของทุกคน ฝากหมายเลข ห้าสิบสอง ไว้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ผมนายชัยทัศน์ศรีบุญแผนก เอ็ม ไอ ผู้สมัครคณะกรรมการความปลอดภัยหมายเลข ห้าสิบสาม นโยบายหัวใจคืองานพื้นฐานคือความปลอดภัย ผมขอฝากพี่ๆเพื่อนๆน้องๆชาวเอเปกโปรดเลือกผมด้วยนะครับ หมายเลข ห้าสิบสาม ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ผมนายปิยะรัตนพรมาจากแผนก พี แอล เอ ผู้ลงสมัครเลือกตั้งคณะกรรมการความปลอดภัยหมายเลข ห้าสิบสี่ ทำงานด้วยใจความปลอดภัยต้องได้ร้อย